สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้ค่ะกลับมาพบกับคุณครูวัชราภรณ์ เพ็งสุขนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะเรียนกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะเรียนในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะคะ นักเรียนเคยทราบไหมคะว่าผักสวนครัวนั้นมีอะไรบ้างนะคะ และผักสวนครัวที่เรารับประทานกันนั้น เรานำส่วนใดๆของพืชผักนั้นมารับประทานนะคะ ผักสวนครัวนะคะ คือพืชนะคะที่เราสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ทั้งนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรานะคะจะปลูกโดยมีระยะเวลาสั้นๆนะคะ โดยเราเนี่ยจะสามารถแบ่งพืชผักสวนครัวนั้นได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะเด็กๆ ทั้งนี้นะคะ 4 ประเภทมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ คือ 1 นะคะ เราจะใช้ใบและลำต้นของพืชผักสวนครัวนั้นประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะ อาทิเช่นค่ะ ผักคะน้านั่นเอง เด็กๆรู้จักผักคะน้าไหมคะหรือว่าผักบุ้งก็ได้นะคะ ผักกาดนะคะ หรือผักอื่นๆนะคะ ในข้อที่2นะคะ ในประเภทที่2 เราสามารถที่จะนำผลนะคะมาประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะ เช่นค่ะ มะนาวนะคะ เราสามารถที่จะนำมะนาวนะคะ นำมาประกอบอาหารให้มีรสเปรี้ยวนั่นเองนะคะ มะเขือเทศนะคะ หรือว่าแตงกวาค่ะ ในข้อ 3 นะคะ ในการที่เราแบ่งประเภทของพืชผักสวนครัวนะคะ เราจะใช้หัวหรือรากค่ะนำมาประกอบอาหารนะคะ เด็กๆคงจะรู้จักกระเทียมใช่ไหมคะ เวลาที่เราทานส้มตำหรือว่าเวลาที่เราจะผัดหรือประกอบอาหารเราจะต้องใช้กระเทียมนะคะ มาตำให้ละเอียดแล้วก็มาประกอบอาหารหรือว่านำมาหั่นรับประทานก็ได้นะคะ ใน ข้อ 4 นะคะ ประเภทก็คือเราสามารถใช้ดอกของพืชผักสวนครัวนั้นมาประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะ อาทิเช่นนะคะ ดอกแค เด็กๆรู้จักดอกแคไหมคะ เราสามารถที่จะนำดอกแคมาทำเป็นแกงส้มนะคะ เพื่อที่จะใส่เป็นผักรวมนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะนำดอกสโห นะคะ ดอกสโหนจะเป็นดอกสีเหลืองๆนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยเคยนำมาผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอยรับประทานนะคะ อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ หรือเราสามารถที่จะนำผักบรอกโคลีนะคะ ที่จะนำมาประกอบอาหารได้ โดยเป็นผักประเภทดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพานักเรียนไป ปลูกผักสวนครัวกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะวันนี้มาดูกันว่าคุณครูวัชราภรณ์จะทดลองปลูกพืชผักสวนครัวอะไรนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดอะไรทราบไหมคะ เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆคุณครูก็ได้เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วนะคะ ตลอดจนคุณครูก็จะเตรียมดินนะคะ ที่ใส่กระถางไว้2กระถางด้วยกันนะคะ แล้วก็มี น้ำนะคะ ซึ่งเราใส่ในบัวรดน้ำทั้งนี้เราก็จะต้องใช้ช้อนปลูกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราเตรียมดินไว้เนี่ย เราก็จะต้อง ทำให้ดินมันร่วนซุยนะคะ ในกระถางนะคะ นี้แล้วเราก็ถึงจะทำการโรยเมล็ดผักบุ้งนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แต่ก่อนเราจะโรยเมล็ดผักบุ้งนะคะ เราจะต้องรดน้ำนะคะ ให้มันชุ่มฉ่ำที่ดินเสียก่อนนะคะ เดี๋ยวพอน้ำนี้เราได้ลดให้ดินชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ดผักบุ้งนะคะ ไปโรยใน ดินที่เราได้เตรียมไว้ในกระถางนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งนะคะ ใน 4 สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลดน้ำที่ผักบุ้งในดินที่เราได้ลองปลูก2กระถางนี้นะคะ เราสามารถใช้บัวรดน้ำเล็กๆก็ได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยช้อนปลูกเนี่ยเราจะใช้ในช่วงแรกที่เราจะต้องทำให้ดินนั้นร่วนซุยนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆลองทดลองปลูกพืชนะคะ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เราสามารถที่จะปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านก็ได้นะคะ และขอให้เด็กๆนะคะ สังเกตการเจริญเติบโตนะคะ ของผักสวนครัวที่บ้านเรานะคะ โดยจดบันทึกตามแบบฟอร์มที่คุณครูได้ส่งให้นี้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงในแต่ละสัปดาห์นะคะ และการดูแลว่าในแต่ละสัปดาห์นั้นเราได้ดูแลพืชผักของเราอย่างไรบ้างนะคะ และคุณครูก็หวังว่า เมื่อครบ 4 สัปดาห์นะคะ เด็กๆก็จะส่งภาพถ่ายคุณครูตลอดจนการเขียนหรือการพิมพ์นะคะ เพื่อบรรยายลักษณะนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการเจริญเติบโตของพืชผักนั้นนะคะ จนเราสามารถนำมารับประทานโดยนำมาประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ มีความสุขกับการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ